สำนักข่าว YBC จองเซราพูดค่ะ
มีผู้ชายมาข่มขู่ฉันกับลูกสาว
ฉันจะรีบแจ้งตำรวจให้ไปที่นั่น
คุณมาเองไม่ได้เหรอคะ ฉันกลัวมากเลย
คุณยุนมิโซ คุณยุนมิโซ
เบาะแสคดีฆาตกรรม
มีอะไรหรือเปล่า สภาพศพของเธอ ติดอยู่ในใจฉันตลอด
พลิกทุกความจริง
เพื่อค้นหาว่าเป็นการฆ่าตัวตายจริงหรือเปล่า
คุณเป็นใครเนี่ย
ไปบ้านคนป่วยที่เสียชีวิตแล้วทำไม
ใครจะไปรู้ไม่แน่ว่าเธอคนนั้นอาจจะมาเยี่ยมคุณก็ได้
แม่ว่ามันคือ โอกาสของแกที่จะเป็นผู้ประกาศข่าวตัวจริง
ถ้าหากว่าอาการเธอแย่ลงเพราะการรักษาของคุณล่ะ ยิ่งมีความเสี่ยงสำหรับคนที่มีสัญชาตญาณความเป็นแม่สูง พี่คะ
เผยความจริงสุดสยองคุณจองเซรา ยากที่ใครจะเชื่อไม่จำเป็นต้องกลัวนะ
แกเป็นคนเก่งที่สุดได้ ฉันจะดีใจมากเลยถ้าหากว่าตายไปแล้ว
เจาะข่าวผี
มีคุณมาทำข่าว
16 มิถุนายนนี้ในโรงภาพยนตร์